สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า พ้อกันอยู่ห้วยอยู่ห้องคือเก่าจ้ามื้อนี้ ยกยอต่อจากคลิปที่แล้วนะคะพี่น้องกะ
โอ้ยอีกจักรอบพี่น้อง
มันก็ยาวเกินไปยายม้วนก็ได้มาตัด
อือ
คลิปนะคะ
มาเตรียมสวดสวดสวด
ออก ก็ยกยอคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ปลาหมานๆคือเก่า จากห้วยจากห้องที่เพิ่นลอกนะคะ เพิ่นก็ทำการลอกคลองแล้วก็มันก็สูบน้ำออกยายม้วนก็ได้มา เอายอมายกเอาปลาจ้ะพี่น้องปลา ขาวน้อยปลาโลดปลาสู่อันสู่อย่างนี่ค่ะพี่น้อง ติดตามลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่หมานสิได้บ่ได้มื้อนี้ค่ะ ยกยอไปนำกันยาวๆคือเก่าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะให้การรับชมนะคะ
ไล่มันมีผู้ถือให้เฮาก็ไปเรื่อยๆใครตัวละ มันมีผู้ถือกล้องให้ โอ้ยมันมีแต่ปลาขาว
โอ้คักคักคัก
เออ
ตะข้านระบอกคอยเด้อคอยสิไปย่อเด้อ
มาปลาขาวไปหูนี่
นั่นแหละคอยสิเอาเมื่อให้ผู้เฒ่า
เอารอดปลาขาวนี่
ได้ป้ายหยังเหรอ
<laughs> ปลาขาวน้อยตา เอามาไปแก้ผ่าแผลนั่นสิแก้ซะ
เออกะสิแก้นั่นแหละเอาให้คนเฒ่ากินข้าวก่อน
<laughs> เขามาลักซอดเอาป่าพวกเฝ้าป่ากับเฝ้าบกุ้ม เขาซอดเอาวัดคืนเพิ่นว่า อุ้ยปลาเสียมรอบปลาเสียมปลาเสียม อุ้ยปลาเสียม หันกล้องไหม ยับไปทางใหม่ดูซิมันจะได้ไหม เต้นขึ้นเต้นลงคือเก่าแล้วพี่น้องโอ้ยแต่มันก็ยากเลย ก็สิได้แต่ละคลิป เอ้ย สวดปะ เอ้ยสวดคือเก่า ตั้งไว้ก็ต้อง มาปิดกล้อง แล้วค่อยถ่ายไหม พี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยโดดออก ทันไหมทันไหม โอ้ยรอบนี้มีแต่ปลาขาว รอบนี้มีแต่ปลาขาว สวดสวดคือเก่า ที่พ่อยากได้วะ ได้แต่ปลาเสียมนะ เอ้าคือเบาแท้ เอ้ย สวด คุณน่ะ ต้องสะดุ้งข่อยพี่น้อง ปลาเต็มหูเลย ปลาเต็มรูเลย ได้ที่ ได้ที่ว่า โอ้ยมันลม ไปบ่ไหว ลมแฮง ลมแฮง เมื่อยเด้อ โอ้ยปวด ปวดปวดปวด อืม สวดคือเก่า มิตรปลาขาว สวดคือเก่า ยายมอนกันนะ ยายหมองกันนะ ยายมองไปข้างนั้นพี่น้อง แล้วก็ตั้งกล้องไว้คือเก่าหน่อยเดี๋ยวยายมอนไปยอเบิ่งก่อน จะมานไหม ถือคือทานี่ไหม คือทานี่ไหม เออสวดคือเก้าปลาขาว เอาปลาเสียมไปใส่เนาะบ้านเนาะ เสียมหนีเบิดละ จะปลาขาว โอ้โหเลยเนี่ย เอ้ย เจะปลาขาว ล้วนล้วน
เราอยากรู้ว่าลูกเราอยู่แนวใดเราเลยมานำ
โอ้
เก้าสิบแล้วค่ะ
ก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะโอ้ยเราคือทอดลูกแล้ว
ก็ดีแต่ก็หูเท่านั้น
เออ มันได้จะปลาขาวรอบนี้ต้องหั่นปลา
ปลาขาวนี่ก็เอาเฮิน
เอาอยู่
พอสิซื้อเอาดอกถ้าบ่กินถ้าบ่อยากกัน
ก็ได้ก็เต็มให้อยู่
พอสิซื้อไปผู้เฒ่าเพิ่น เฮ็ดพ่อเขาได้เมื่อขอนแก่น
โอ้ยเจ้าสิทนเอาบ่เขาแพ้เจ้าน่ะ
ฮะ
อ่าเจ้าน่ะ
แนวใด
เจ้าสิทนเอาบ่ เจ้าสิทนเอาบ่เจ้าแก่น่ะ
เราหาป่าเขาบ่ให้เราจังจังมันบ่หมา
เออเจ้าสิทนชื่อเอาเจ้าสิทนเอาบ่ก็จะเอามาขวดบาทเดียวเท่านั้นก็
มันเลิกมันทอดเถอะ
บ่บ่ฮอดดอกใต้ตีนนมนี่ล่ะ เออ โคตรแท้ สวดสวดคือเก่า สวดปลาขาว สวดปลาขาวคือเก่า อือ คุณนะ ขาดถิ่นท่อกัน อันเพิ่นมาแต่บ้านพี่น้องมาส่งห่อข้าวยายม้วนน่ะมาแต่เช้าแล้วกับพี่น้องเพิ่นนั่นเมีย เจ้าของรถลำรถจกที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะเพิ่นมาแต่บ้านเพิ่นเพิ่นก็เลยสิมาอั่น หาปลาไปเสียใส่ผ้าไปเขียวแก้ว อื้อ สวด โอ้ยสวด อื้อ โอ้ บ่ได้เฮ็ดคลิปเจ้าของตัวเจ้าของปังน้ำคลิปหาปลา อืม สวดคือเก่า มาถ่าแม่ป้าอยู่หันแตงของมาจักแล้ว เป็นสวย อู้ย สวดสวดเหมือนเดิม เออ อันไม่ใช่มาจ่อว่าตัวมันเตะโบบะโบบะอยู่นี่มันก็บ่เข้าง่ายไหมกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจังเราก็ได้คลิปเขาเดี๋ยว